ตอนใส่เทปนะคะดูนะคะ ถ้าเราดันไปอย่างเงี้ย บางทีมันยังไม่เข้าก็ต้องกดเบาๆให้มันดูดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยกดเบาๆไม่ต้องเต็มแรงนะคะ ดูดเทปขึ้นมาก่อน เนี่ยใช้นิ้วช่วยดันอย่างเงี้ย เนี่ยกดแล้วก็เอานิ้วโป้งดันไปด้วยเนี่ยขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ เสร็จแล้วก็ ลองปั๊มดูนี่เครื่องลูกค้านะคะ น้ำหนักมือต้องนิ่งนะคะตัวถึงจะออกมาสวย หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะคะห้ามหมุนกลับไปกลับมานะคะไม่งั้นเครื่องเสีย เฟืองเสียนะคะห้ามทำอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วเวลาดูด้วยว่าลูกศรข้างๆเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงกันบางทีมันจะปั๊มไม่ได้นะคะ เนี่ยดับปั๊มให้ดูค่ะ เครื่องไม่ได้เสียนะคะ แต่ลูกค้าต้องใช้เทคนิค ตามที่ทำให้ดูอะค่ะเวลาดันเทปเข้าไปอะ เอานิ้วโป้งดันแล้วก็ กด เบาๆให้เทปมันเดินเนี่ยค่ะเครื่องปกตินะคะแล้วเวลาเรา จะตัดเทป กดเบาๆให้มันเดินสัก2ตำแหน่งแล้วค่อยตัด แล้วก็ดึง อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะหรือจะใช้กรรไกรช่วยก็ได้